นี่ไม่มากเลยจ้ะคือ
ครับ ฮะ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าต้องวายแล้ว
ปลาไม่มีแล้วทะเลหมดปลาแล้ว
ฮะ เออ แต่ว่าพูดต้องไปลาวแล้วมันดิ
ปวดปูนไอ้ปูพาไปน้อง
จากเงินเกินไม่มีปลาทะเลไม่มีปลาทะเลหมดปลาแล้ว เออ
ไอ้คนทำมาทำแพทย์ที่รับหลงเลยรวมได้แต่ไหน
เราเรื่องเก่งกันเลยเนาะ
ไม่เลย
ทะเลไม่มีปลา สักวันขึ้นสักวันขึ้น
อ๋อไอ้ใจที่เปิดนี้ไหม
เยอะ
ไอ้กี้กันยังไง
กี่เช้า มาเจ็บหัวมาแล้ว
เก๋ว่าตู้ไปเท้าเลยเอาเป็นไรไม่เดียว
ไปป้าตัดว่าใจว่ะ
โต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 แล้ววีเจอคนปลาลอยเลย
เลยทั้งอยู่แก
ว่าตู้เลย ลองกันเพื่อตู้กันละกัน
ตู้กันแน่นอน
ตู้กันเยอะนะอยู่ห้องแอร์
อ๋อ
ไอ้มันก็อยู่มันคนกายก็
กาย
เล่งไปแอก็ เดี๋ยวกูไว้อาจจะ
ไปไปออก
โอ้แถวนั้นเต็มหมดเลย
เอาเลยมาเลย
ชื่อไว้แล้วชื่อ
อะไรเยอะนะกูเกี่ยวไปจุดบนว่ะ
อันนี้ตามร้านขายแล้วกินทางมันทั้งเบ้งว่ะ ห้องกูปิดละไม้อันนี้
งานมาที่มา ว่าจะติดเลย
ไปไปครับ
เอา ไป มา <laughs> ไม่มีแล้วปลาทะเลหมดปลาแล้วครับเอ้ย ดิกิยามาดแล้ว ไม่มีปลาแล้ว
รู้ว่าแกกินยามาถึงได้รถจะเบื่อ
คนหลังนี่
ปูจับกำลังลงอ่ะ
มันตายกันหมดแล้วเนาะ
เป็นเรื่องเร็ว
เดี๋ยว
ก็โดนให้ได้ไอ้ฝุ่นออก โอ้ย
ไม่เอานี่เนาะ เวียนขายเยอะวักไงนี่ยายแล้วไก่เอ็ดเวลา
นี่ก็เย็บอ้วนนี่ก็ชักอ้วนขึ้น
บอกก่อนบอกก่อน
<laughs>
น้ำเลี้ยงไม่ดีขายดี
น้ำเรื่องไม่ดี
ไม่ได้ เต้นวางโทรศัพท์ก่อนเลยเต้นมาทำการเต้นอย่าเอาโทรศัพท์มาทำด้วย
เดี๋ยวก็เลยถึงคิวก่อน สวัสดีนะครับชักวันมาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ